วิธีการอยู่ในโลกเงิน fiat แบบผู้ชนะฉบับทำได้จริง ใครที่อยู่ในช่องผมมาสักพักก็พอจะรู้ถึงความเลวร้ายของเงิน fiat การพิมพ์เงินและเงินเฟ้อที่กัดกินทุกคนในระบบ เงินมันเสื่อมค่าลงทุกวินาที โลกของเงิน fiat คือการนำเงินในอนาคตมาใช้ก่อน แล้วผลักภาระให้คนรุ่นหลังๆต่อไปเรื่อยๆ ความชิบหายก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆถูกปะถ้าพูดเร็วๆนะก็คือเหมือนกับระเบิดที่รอวันระเบิดรอวันจะตู้มอะดูสภาพเราในปัจจุบันหลังจากเงินเฟ้อที่พุ่งจากการทำ คิว อี หลังโควิดผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เหนื่อยนะตอนนี้ทุกคนรู้สึกเหนื่อยหมดเงินแม่งหายากขึ้นข้าวของก็แพงนี่แหละคือผลของการพิมพ์เงินทำให้เกิดเงินเฟ้อซึ่งอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาของยุคเงิน fiat ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะในปีพศสองสี่แปดสี่สมัยรเจ็ดอะรัชกาลที่เจ็ดก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสตางค์และถัดมาในปีสองห้าสี่ศูนย์ก๋วยเตี๋ยวชามเดิมอะขึ้นจากห้าสตางค์มาเป็น สองพัน สตางค์หรือว่ายี่สิบบาทแล้วตัดมาในปัจจุบันตอนนี้ปีสองห้าหกแปดหรือว่าพศสองพันยี่สิบห้าก๋วยเตี๋ยวชามนั้นแหละขึ้นจากยี่สิบบาทมาเป็นหกสิบบาทหรือ หกพัน สตางค์แล้วจะเห็นได้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามเดิมผ่านไปแปดสิบสี่ปีขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย เท่าหรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเปอร์เซ็นต์ ดูจากสภาพการในตอนนี้ผมคิดว่าในอนาคตสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยไอ้ก๋วยเตี๋ยวชามเนี้ยอาจจะตกชามละร้อยชามละร้อยยี่สิบก็ได้เห็นยังว่าข้าวของมันแพงขึ้นทุกอย่างแม่งแพงขึ้นหมดอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นและนี่แหละคือผลหรือคือความเฮียของเงินเฟ้อผมอยากจะแนะนำ playlist รู้ไว้จะได้เลิกจนสักทีความจริงของเงิน fiat ระบบการเงินโลกความเลวร้ายของเงินเฟ้อเป็น playlist เบิกเนตรที่ผมได้รวบรวมความเฮียของเงินเฟ้อมันเล่าให้ฟังฟังต้องตาสว่างกันบ้างในเมื่อเงินเฟ้อมันเฮียคนส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนทุกคนเป็นกันหมดคำถามคือทำไมระบบเฮียเฮียนี่มันยังอยู่การพิมพ์เงินก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆคำตอบก็คือข้อแรกระบบส้นตึกนี้มันมีมาห้าสิบสี่ปีแล้วเว้ยซึ่งในช่วงแรกที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีใครรู้ว่ามันจะส่งผลกระทบแย่ขนาดนี้มัน feeling โรคมะเร็งเลยตอนแรกเราไม่รู้หรอกตอนที่มันเป็นมะเร็งเราจะแย่มารู้ตัวอีกทีเนี่ยมะเร็งกระจายไปทั่วแล้วเหมือนตอนนี้ที่เงินเฟ้อเนี่ยทำคนทั่วโลกลำบากกันไปหมดแล้วซึ่งในห้าสิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนมีอำนาจที่ควบคุมเงินเนี่ยเขาใช้เงิน fiat เนี่ยสร้างระบบขึ้นมาแล้วก็ขังทุกคนให้อยู่ในกับดักอยู่ในปั้นจันเดิมให้เราทำงานไปคือในไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันโดนควบคุมด้วยเงิน fiat ไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการกำหนดพฤติกรรมการวางรากฐานต่างๆการศึกษาการกินทุกอย่างเงิน fiat control ไปหมดแล้วสิ่งที่มันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ในการแก้ไขฟึบเดียวตัดจบครั้งเดียวเนี่ยมันค่อนข้างยากแทบจะเป็นไปไม่ได้ต่อมาข้อที่สองว่าทำไมเงิน fiat มันยังอยู่ถึงมันจะเฮียใช่ไหมเพราะว่ามันมีกลุ่มคนที่มีอำนาจได้ประโยชน์ไงไม่ว่าจะเป็นพวกต้นน้ำอย่างสหรัฐหรือเฟดหรือคนที่อยู่ใกล้แหล่งพิมพ์เงินก็จะเอาเงินใหม่ๆพวกนี้ไปซื้อสินทรัพย์ก่อนที่มันจะเฟ้อก่อนที่มันจะแพงหรือกลุ่มคนอีกพวกก็คือกลุ่มคนที่ร่ำรวยแล้วก็รู้ทันเกมรู้ว่าเขาต้องเล่นเกมยังไงกลุ่มคนพวกนี้ส่วนใหญ่อะจะหาเงินได้มากกว่าเงินเฟ้ออยู่แล้วซึ่งเงินเฟ้อปกติที่เขาหลอกๆเราอะ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตาม ซี พี ไอ แต่ว่าเงินเฟ้อจริงๆมัน หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นเขาเห็นช่องโหว่เห็นช่องทางทำผลประโยชน์เขารู้โน้ตฮาวในการทำให้ตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยมั่งคั่งขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่าคนทั่วไปคนส่วนใหญ่จะเกิดผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่าทุกคนเราล้วนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นลองนึกสภาพสิให้ระบบเงิน fiat ที่เราบอกว่าแย่เนี่ยให้กลุ่มคนมีอำนาจกลุ่มคนที่คุมเงินคุมระบบหรือแม้แต่คนรวยเสียประโยชน์แม่งเชื่อปะว่าระบบ fiat เนี่ยจะหายไปเลยพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจชะตากรรมของพวกเราแล้วนะว่าระบบเฮียๆแบบนี้เราก็ยังต้องทนอยู่กับมันต่อไป และตัวผมเองก็ไม่รู้นะว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อแต่ดูจากสภาพเศรษฐกิจการพิมพ์เงินฉ่ำๆที่ไม่มีทางลดหนี้สหรัฐที่เยอะขึ้นไปทุกปีแบบทบต้นผมไม่คิดว่าระบบนี้เนี่ยมันจะหายไปในเร็ววันนะในทางกลับกันคนกลุ่มใหญ่หรือคนที่คุมเงินเนี่ยเขาพยายามจะเอาระบบนี้เนี่ยแทรกแซงเข้าไปในเทคโนโลยีใหม่ๆอีกด้วยเช่น ซี บี ดี ซี อะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าคนที่เขาคุมระบบเขาไม่ได้แคร์แม่งอะไรคนส่วนใหญ่นะดังนั้นมันเป็นความอัดอั้นของผมที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาครับผมจะมาบอก life hack จะมาบอกวิธีที่อยู่ในโลกเงิน fiat เฮียๆนี้แหละแบบผู้ชนะแล้วก็ทำได้จริงๆคนชนะไม่ใช่คนที่ขยันที่สุดแล้วก็ไม่ใช่คนที่หาเงินได้มากที่สุดแต่คนชนะก็คือคนที่เข้าใจกติกาปรับตัวและรู้ทันเกมของเงิน fiat ในเมื่อระบบมันอยากให้เราอยู่ในโลกนี้ในโลกเงิน fiat มากใช่ไหมเออเราก็จะอยู่แต่ความโชคดีของทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็คือเรารู้แล้วนี่ว่าโลกนี้เนี่ยมีบิตคอยน์ที่ต่อต้านเงินเฟ้อมันคือ antidote ของเงิน fiat ดังนั้นเราจะใช้ประโยชน์จากการอยู่ในโลกของเงิน fiat และการสะสมความมั่งคั่งได้จากการ stack sats ไปพร้อมๆกันการจะเป็นผู้ชนะในโลกเงิน fiat นั้นเราจะต้องมีคุณสมบัติสองข้อก็คือข้อแรกไม่จนและข้อที่สองไม่ป่วยถ้าหากขาดสมดุลระหว่างสองข้อนี้เราจะต้องพึ่งพาระบบ fiat แบบผู้แพ้ที่ต้องเล่นตามเกมทันทีระบบเงิน fiat เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้คนตัวเล็กเนี่ยพึ่งพารัฐทำให้รัฐเนี่ยสามารถควบคุมชีวิตควบคุมการเงินและควบคุมประชาชนได้ดังนั้นถ้าเรารู้ทันเราไม่ต้องพึ่งพารัฐเราก็จะเป็นผู้ชนะไปเราไปเริ่มที่ข้อแรกคือความไม่จนกันก่อนเงิน fiat เนี่ยมันเสื่อมค่าตลอดเวลามันแย่ระบบเนี่ยก็ออกแบบมาให้ทุกคนเนี่ยต้องทำตามกฎเพื่อแลกกับเวลาความอิสระพลังชีวิตและพลังกายเอาเงิน fiat มาใช้จ่ายระบบนี้ไม่ได้ทำให้เรารวยเขาแค่ทำให้เราเนี่ยมีเงินต่อชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเห็นยังว่าระบบสาธารณสุขประเทศไทยเนี่ยกำลังจะล่มเห็นยังว่าตอนนี้เนี่ยในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเริ่มขยายเวลาเกษียณแล้วเพราะอะไรอ่ะเพราะอยากให้คนเนี่ยทำงานได้นานขึ้นไงถึงระบบมันจะเฮียแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเราทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโลกเงิน fiat ยังต้องทำงานแลกกับมันแล้วก็ยังใช้จ่ายด้วยเงิน fiat อยู่เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเงิน fiat ในมือที่เราได้มาทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยก็ต้องจัดสรรอย่างฉลาดและมีระบบอะไรที่เป็นข้อดีเก็บไว้อะไรเป็นข้อเสียตัดทิ้งมาดูข้อแรกครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ทำรายรับรายจ่ายสิ่งนี้เป็นตัวหลักสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยเห็นเงินเข้าเงินออกจริงๆถ้าเราไม่ทำรายรับรายจ่ายเราจะจัดสรรเงิน fiat ไม่ได้เลยเว้ยแล้วก็จะกลายเป็นทาสมาในที่สุดลองทำรายรับรายจ่ายดูสัก สามถึงหก เดือนผมคิดว่าพอเราเริ่มเห็นตัวเลขเนี่ยเราจะ control ค่าใช้จ่ายควบคุมมันดีขึ้นรู้ว่าเงินของเราจริงๆเนี่ยมันมาจากไหนหรือออกไปทางไหนบ้างต่อมาข้อที่สองหาเงินเพิ่มลดการก่อนหนี้ประหยัดและซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้นในส่วนนี้ผมแนะนำคลิปของไม่จำเป็นไม่ซื้อในทันทีทำแค่นี้ประหยัดได้มหาศาลใน อี พี ที่ยี่สิบเก้า ในโลกของเงิน fiat ที่ทุกคนเนี่ยต้องใช้เงินในมือออกไปให้หมดใช่ไหมดังนั้นการ delay การใช้จ่ายหรือคิดให้ดีเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋ามากขึ้นแล้วระบบเงิน fiat เนี่ยมันชอบให้เราผ่อนถามว่าผ่อนมันแย่ไหมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เราห้ามเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นเพราะถ้าหากคุณเป็นหนี้คุณจะกลายเป็นทาสในระบบเงิน fiat ที่สร้างความมั่งคั่งได้ยากขึ้นอีกหลายเท่าแค่นี้ก็ลำบากแล้วเป็นหนี้เนี่ยลำบากไปอีกดังนั้นถ้าหากจะดึงตัวเองออกมาหรือว่าเป็นผู้ชนะเนี่ยเราต้อง มีเงินในมือใช้จ่ายให้พอหรือว่าหาเงินได้เพิ่มก่อนทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้นถึงแม้ว่าเงินนั้นจะเป็นเงิน fiat ก็ตามต่อมาข้อที่สามเงิน fiat ที่ได้มามีแค่พอใช้จ่ายเท่านั้นแนะนำว่าเงิน fiat ที่มีเนี่ยจัดสรรเป็นสองก้อนเป็นอย่างต่ำก็คือก้อนแรกเป็นเงินใช้จ่ายประจำเดือนของเราซึ่งการจัดสรรเนี่ยมันมาจากรายรับรายจ่ายที่เราทำตัวเลขมาแล้วต่อมาก้อนที่สองคือเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลเลยมันก็คำนวณมาจากรายจ่ายประจำเดือนจากรายรับรายจ่ายนั่นเองแนะนำคลิปเงินสำรองฉุกเฉินเก็บไว้ในบิตคอยน์มือใหม่อย่าหาทำนะครับใน อี พี ที่หกสิบเจ็ดในคลิปนั้นจะบอกเหตุผลว่าทำไมเงินสำรองฉุกเฉินที่สำคัญเนี่ยควรจะเก็บเป็นเงิน fiat ไม่ควรเก็บในบิตคอยน์แล้วก็ในส่วนถ้าใครมีภาระมีครอบครัวสามารถแบ่งก้อนย่อยๆเป็นก้อนอื่นอีกได้นะครับแล้วแต่จัดสรรต่อมา หนึ่งจุดสี่ เงินออมระยะยาวเพื่อการเกษียณก้อนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเงิน fiat ที่ได้ที่มันเสื่อมค่าเนี่ยเป็นเงินที่ไม่เสื่อมค่าอย่างบิตคอยน์โดยการ ดี ซี เอ ทุกเดือนของผมขั้นต่ำกำหนดไว้ว่า หนึ่งพัน บาทต่อเดือนถ้ามีมากกว่านี้ก็ออมเพิ่มและจะไม่น้อยกว่านี้และวินัยนี้ห้ามขาดก้อนนี้เนี่ยจะเป็นเงินที่กำหนดอนาคตของเราเลยดังนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่คอขาดบาดตายจริงๆผมจะไม่หยุด ดี ซี เอ เลยในส่วนของเป้าหมายกำหนดว่าเราจะต้องมีกี่ btc ถึงเกษียณได้แนะนำ playlist เป้าหมาย stack sats slash แผนเกษียณมันมีหลายคลิปมากเลยไม่ว่าจะเป็นวิธีการ stack sats การคำนวณเป้าหมายเกษียณด้วย Bitcoin ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพกันมากขึ้นถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราจะมี energy มีแรงผลักในการออมให้ถึงเป้าหมายมากขึ้นถ้าหากใครยังไม่เคยออมใน Bitcoin เลยแนะนำว่าเป้าแรกเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง btc มา skin in the game กันก่อนแล้วพอครบเป้าแรกก็ค่อยๆขยับเป้าขึ้นไปเช่นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง btc หรือเป้าเกษียณตามแผนก็ได้เราไม่ต้องเอาเป้าใหญ่ตั้งแต่แรกมันอาจจะยากไงทำเป้าเล็กๆก่อนให้มันสำเร็จไปเรื่อยๆแล้วเราจะมีแรงขึ้นไปเงินออมก้อนนี้เป็นเป้าหมายเกษียณดังนั้นเราต้องเก็บบิตคอยน์กันยาวมากๆเป็นหลักสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเราจะต้องเก็บบิตคอยน์ให้ปลอดภัยที่สุดวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ง่ายสำหรับทุกคนก็คือการเก็บใน hardware wallet แล้วก็เก็บ seed phrase ให้ปลอดภัยสิ่งนี้สำคัญพอๆกับวินัยในการ stack sats เลยเพราะถ้าหากเราทำ seed หลุดบิตคอยน์สามารถหายได้หมดทันทีในส่วนนี้แนะนำ playlist จับมือทำ slash how to ใน playlist นี้ผมน่าจะสอนไว้เกือบทุก know how ที่จำเป็นแล้วไม่ว่าจะเป็นการสมัคร exchange การซื้อ Bitcoin ใน exchange การโอน Bitcoin ข้าม exchange หรือว่าระหว่างกระเป๋ารวมถึงการโอน Bitcoin จาก exchange เนี่ยเข้า hardware wallet นอกจากการจับมือทำในคลิปเหล่านี้เนี่ยผมยังสอนวิธีการดู network แล้วก็ address ที่ถูกต้องด้วยได้ความรู้ทำให้คุณเนี่ยลดโอกาสในการโอนผิดได้เยอะมากต่อมานะแผนในอนาคตอีกสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าผมอาจจะใช้ Bitcoin ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนำไปค้ำประกันเพื่อเอาเงิน fiat มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันบริหารการเงินบริหารดอกเบี้ยและหนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราจะมีการนำบิตคอยน์ไปค้ำประกันไปยุ่งกับระบบเงิน fiat ไปอำนวยความสะดวกไปเพิ่ม cash flow หรือว่าสภาพคล่องของเราให้เราใช้จ่ายได้คล่องขึ้นในอนาคตซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็น optional นะไม่ใช่ทุกคนต้องทำตามนี้นะครับแล้วก็ในไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าใหญ่อย่าง BlackRock เนี่ยเริ่มมี Product ในการ collateral Bitcoin และเอา Bitcoin ไปค้ำประกันในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากใครต้องการฟัง detail เนี่ยแนะนำคลิปสูตรโกงคนรวยกลยุทธ์ Buy Borrow Die ด้วย Bitcoin ถ้าทำได้สบายทั้งชาติก็จะเป็นการอธิบายการนำ Bitcoin ไปค้ำประกันรวมถึงข้อดีและข้อเสียความเสี่ยงต่างๆในคลิปนั้นอย่างที่บอกนะครับว่า สิ่งนี้เนี่ยผมคิดเป็นแผนในอนาคต ถ้าหากมันมี product ที่ work แผนมัน work โอเค เราก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าหากไม่เจอ product ที่ work ที่เหมาะกับเรา เราก็แค่ stack sats ต่อไปเหมือนเดิม เพราะอย่างที่บอกว่าเทคนิคนี้เนี่ยเป็นการ adaptation product ในโลกเงิน fiat มาใช้กับ Bitcoin เพื่อความสะดวกสบายของเรา รวมถึงการประหยัดภาษีแล้วก็ส่งต่อเป็นมรดก แล้วก็ในเวลา ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่า Bitcoin ที่เรา stack sats ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันน่าจะมีมูลค่าระดับหนึ่งแล้วเออเราอาจจะมีทางเลือกในการทำแบบนั้นเออแต่ในตอนนี้ถ้าให้ผมเอา Bitcoin ไปกู้เลยไม่เอานะเพราะว่า Bitcoin ยังน้อยแล้วก็บริษัทหรือ Product ที่ support ที่มีความชัดเจนยังน้อย Bitcoin จะเป็นการมองภาพระยะยาวดังนั้น ผมจะไม่ค่อยสนใจราคาหรือความผันผวนของราคา Bitcoin ระยะสั้นความผันผวนระหว่างวันอะไรเงี้ยไม่ค่อยแคร์มันเท่าไหร่และอีกอย่างข้อดีที่อยากจะแชร์หลังจากถือ Bitcoin มาสักพักก็คือ ผมไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจคำพูดของประธานเฟดว่าเขาจะเพิ่มจะลดดอกเบี้ย แล้วมันจะมีผลต่อทรัพย์สินเงิน fiat เช่นหุ้นกองทุนอะไรแบบนี้จะพูดอะไรก็ช่างเขาหรือว่าแม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐที่แบบพูดทีเนี่ยหุ้นขึ้นหุ้นตกบางทีก็พูดตามอารมณ์เกินอะสมัยก่อนอะมันทำให้ผมตั้งคำถามนะว่าทำไมคำพูดของไอ้คนพวกนี้แม่งมาเกี่ยวความจนความรวยของเราวะแต่พอผมมาถือบิตคอยน์เนี่ยเราตัดปัญหาเรื่องนั้นไปเลยไม่ต้องสนใจช่างแม่งมันไปนั่นแหละเหมือนที่บอกว่าการที่เราจะถืออะไรระยะยาวเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรู้ว่าต้องทำอะไรตอนไหนอะผมเชื่อว่าคำพูดของคนพวกนั้นเนี่ยมันมาลดคุณค่าที่แท้จริงของบิตคอยน์ไม่ได้เว้ยเออต่อมา หนึ่งจุดห้า นะครับการลงทุนข้อนี้เป็น optional นะครับเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้มันเป็นส่วนเสริมที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการสร้างความมั่งคั่งมือใหม่เนี่ยแค่ออมบิตคอยน์ไม่ลงทุนก็เพียงพอแต่ถ้าใครอยากลงทุนก็แบ่งพอร์ตมาสักหน่อยหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยได้อยู่ต้องบอกกันให้ชัดอีกทีว่าการออมและการลงทุนต้องแยกพอร์ตออกจากกันอย่างชัดเจนห้ามปนกันมั่วถ้าปนกันมั่วพอร์ตพังตามผลก็ยากมีบทเรียนมากมายไม่ว่าจะเป็นการไม่บันทึกหรือว่าไม่ติดตามพอร์ตอย่างชัดเจนทำให้เรางงแล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันดีหรือไม่ดีเหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างเราไม่รู้ว่าทางนี้เนี่ยมันดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าปล่อยให้นิสัยไม่ดีแบบนี้ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะไม่พัฒนาเพราะคุณจะไม่เห็นตัวเลขจริงๆการลงทุนเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าใครจะไปลงทุนเนาะหาสินทรัพย์ที่ชนะเงินเฟ้อที่แท้จริงในระยะยาวเงินเฟ้อที่แท้จริงคืออะไรไม่ใช่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นนะทุกคนแล้วยิ่งตอนนี้อเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินขึ้นฉ่ำแล้วก็จะพิมพ์เงินขึ้นมาใช้หนี้ใช่ปะไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อมันจะสูงกว่านี้หรือเปล่าน่ากลัวมากอย่างที่บอกว่ามือใหม่อ่ะบางทีแค่ออมบิตคอยน์ก็พอแล้วสาเหตุที่ผมพูดอย่างนั้นเนี่ยแนะนำ playlist บิตคอยน์เทียบกับสินทรัพย์อื่นผมเนี่ยได้เทียบการออมบิตคอยน์กับการลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆเช่นหุ้นบ้านอสังหาปล่อยเช่าหรือแม้แต่การซื้อรถยนต์น่าจะพอได้ไอเดียว่าเงินส่วนนั้นถ้าเราเอามาออมในบิตคอยน์มันดีกว่าสินทรัพย์เหล่านั้นเพราะว่าถ้าหากเราเลือกสินทรัพย์ลงทุนผิดมันจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการออมบิตคอยน์ที่โตตามเงินเฟ้อไปเรื่อยๆการออมบิตคอยน์เนี่ยโคตรง่ายเลยง่ายกว่าเยอะเราแค่ซื้อแล้วถือไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะออมง่ายๆโง่ๆต่อเนื่องระยะยาวเท่านั้นบางสินทรัพย์จะต้องใช้แรงต้องโน่นนี่นั่นแถมผลตอบแทนก็แย่อีกเออเนี่ยต้องดูดีๆถ้าเราเทียบข้อดีข้อเสียเรามาชั่งจริงๆอ่ะในบางสินทรัพย์ที่เราคิดว่ามันดีตามที่โลกปกติเขารู้ว่าเออต้องลงอย่างนี้เลยถูกแล้วความจริงอ่ะการถือมันไม่ต่างจากการถือเงิน fiat ที่พิมพ์ได้อย่างไม่จำกัดแล้วก็เสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆเออดังนั้นอ่ะจะลงอะไรก็ดูดีๆซึ่งในส่วนของการลงทุนหรือว่าการเทียบสินทรัพย์อื่นๆกับบิตคอยน์เนี่ยขอแจ้งไปก่อนจาก playlist นี้นะครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นแต่ละคนจะมีความต้องการความจำเป็นความรู้หรือว่าความสนใจในสินทรัพย์ต่างๆต่างกันให้ฟังเป็นไอเดียเท่านั้นต่อมาจะเป็นข้อที่สองไม่ป่วย จากข้อก่อนเรื่องการเงินเราจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ถ้าการเงินเราดีแล้วเรารู้แล้วว่าต้องเอาในบิตคอยน์มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราสุขภาพแย่เราตายไปก่อน ดังนั้นการมีสุขภาพดีๆไม่ป่วยก็คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่ในโลกของเงิน fiat แบบผู้ชนะ keyword อยู่ตรงนี้การรักษาสุขภาพดีๆเนี่ยเริ่มต้นด้วยการกินอาหารดีๆมันคือการป้องกันการเจ็บป่วยที่ดีและได้ผลที่สุดมาเรามาดูข้อแรก สองจุดหนึ่ง กินอาหารดีเลี่ยง Ultra Processed Food อาหารดีก็คืออาหารที่สร้างเสริมสุขภาพให้เรามีพลังงานแข็งแรงปลอดโรคภัยผมคิดว่าคนทั่วไปเนี่ยรู้ดีว่าเราเนี่ยไม่ควรกินของหวานของเค็มของมันของทอดของรสจัดมากเกินไปต้องควบคุมปริมาณกินให้หลากหลายบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำได้บ้างหลุดบ้างแล้วแต่คนแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อย concern หรือตระหนักก็คืออาหาร Ultra Processed Food หรือว่าอาหารแปรรูปขั้นสูงใครงงว่า Ultra Processed Food หรือ ยู พี เอฟ เนี่ยมันคืออะไรแยกง่ายๆก็คือมันเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปจนเราดูไม่ออกว่ามันทำมาจากอะไรเช่นไส้กรอกแฮมกุนเชียงอาหารฟาสต์ฟู้ดน้ำอัดลมน้ำหวานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอศกรีมเบเกอรี่รวมถึงเครื่องปรุงต่างๆที่เราใช้ทำอาหารด้วยจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหาซื้อกันโคตรง่ายตามร้านสะดวกซื้อหาซื้อทั่วไปใครจะซื้อของพวกนี้พลิกเข้าไปดูข้างหลังเราจะเห็นว่าส่วนประกอบส่วนผสมเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยชื่อภาษาอังกฤษที่เราไม่รู้มันคืออะไรเช่นสารแต่งกลิ่นสารแต่งรสสารเจือปนอาหารวัตถุกันเสียหรือว่าจะมีคำว่า ไอ เอ็น เอส แล้วตามด้วยตัวเลขเยอะๆอะไรเงี้ย ไอ เอ็น เอส สี่ร้อย ไอ เอ็น เอส สี่ร้อยหนึ่ง ไอ้พวกนี้แหละก็คือ Ultra Processed Food หรือว่าอาหารแปรรูปขั้นสูงหรือวัตถุเจือปนอาหารแปรรูปขั้นสูงสารเคมีที่เข้ามาใส่กันนะซึ่งเชื่อกันไหมว่า Ultra Processed Food ที่เราชินกันในทุกวันนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดมาแค่ห้าสิบปีเองเมื่อโลกเข้าสู่ยุค Fiat Standard ก็เกิดการลดต้นทุนในระบบอุตสาหกรรมอาหารทำให้เกิดการสร้างอาหาร Ultra Processed Food หรืออาหารแปรรูปขั้นสูงเพราะเมื่อโลกเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมเนี่ยการผลิตอาหารขายแบบดั้งเดิมเนี่ยมันจะผลิตได้ช้าเน่าง่ายขนส่งก็ยากไม่สะดวกต่อการผลิตขายจำนวนมากๆดังนั้นจึงมีการคิดค้นนำของเหลือนำกากเดนอุตสาหกรรมเนี่ยมาผ่านกระบวนการทางเคมีมาแปรรูปแล้วก็ใส่ในอาหารแทนเพื่อลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็ทำขายในจำนวนมากๆได้แล้วมันไม่เสียยกตัวอย่างเหมือนมาการีนอย่างเงี้ยมันคือจระบีที่ได้มาจากถ่านหินในโรงงานอุตสาหกรรมหรือแม้แต่สารเพิ่มความหนืดบางตัวมันก็เกิดจากกากเดนที่เราใช้กรองพวกน้ำมันเลยแบบนี้ทุกคนแล้วเขาเนี่ยเอามาเปลี่ยนเอามาผ่านกระบวนการทางเคมีให้มันเนี่ยกินได้ขึ้นมาจากของน่ากลัวที่กินไม่ได้เขามาเปลี่ยนจนกินได้การศึกษาความปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้มีนานพอไงเหมือนเขาผลิตออกมาใช่ไหมรู้ว่าเออมันกินได้คนกินแบบระยะสั้นไม่ตายเขาก็มาใส่ในอาหารเลยแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆแล้วปัญหาก็คืองานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอาหารเนี่ยมันโดนสนับสนุนโดยบริษัทที่สร้าง ยู พี เอฟ พวกนั้นดังนั้นไม่มีทางเลยว่าผลวิจัยจะออกมาว่าอาหารนี้จะอันตรายเพราะว่าสปอนเซอร์เป็นคนจ้างเข้าใจปะเริ่มเห็นความน่ากลัวของ fiat food ที่มาพร้อม fiat money แล้วยังซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยรู้ปะว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยกินอาหารธรรมชาติหรือ whole food มาเป็นล้านปีแล้วนะจากนั้นก็เกิดการพัฒนาในการแปรรูปอาหารให้เก็บได้นานขึ้นเช่นการทำให้สุกเผาไฟในช่วงแรกหลังจากนั้นก็เจริญมาหน่อยก็เป็นการหมักเกลือทำโยเกิร์ตทำชีสทำผักดองซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารแปรรูปที่ไม่มีอันตรายต่อร่างกายเพราะเราเนี่ยกินกันมานานแล้วจนมาถึงยุคห้าสิบปีก่อนที่เกิด Ultra Processed Food หรือ ยู พี เอฟ เป็น ห้ ห้าสิบ ปีแห่งความน่ากลัวที่มันมากลืนกินอุตสาหกรรมอาหาร กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยอาหารที่เกิดจากกระบวนการ ยู พี เอฟ เนี่ยมันผลิตได้ง่ายขนส่งง่ายต้นทุนถูกใช่ไหมมันกระจายไปทั่วแล้วก็อยู่ในทุกชนิดของอาหารในโลกนี้แล้ว ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยจะเห็นได้ว่าการเพิ่มขึ้นของการบริโภค Ultra Processed Food เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเกิดโรคมากขึ้น เช่นโรคเบาหวานไขมันความดันและโรคไต ยิ่งอเมริกันน่ะที่แบบเขากิน Ultra Processed Food มาในช่วงแรกๆ หลังจากนั้นคนเป็น เอ็น ซี ดี เนี่ยเยอะมากพุ่งเป็นกราฟ exponential เลย การสอดคล้องกันของ Ultra Processed Food กับเงิน fiat ที่มันมาอย่างนี้เนี่ยผมก็ขอเรียกรวมไปเลยว่า Ultra Processed Food เนี่ยคือ Fiat Food อยากจะแนะนำคลิป Fiat Food Ultra Processed Food เลิกได้เลิกนะ ที่ผมเคยทำมันจะอยู่ใน playlist หลุมกระต่าย ซึ่งชื่ออาจจะงงๆหน่อย playlist นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตกผลึกหลังจากศึกษาบิตคอยน์แล้วก็เข้ามาอยู่ในหลุมกระต่ายนั่นเอง คอนเทนต์จะค่อนข้างหลากหลายเข้าไปดูได้ มามาต่อเรื่อง Ultra Processed Food กันต่อ เชื่อป่าวว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ชินกับการกิน Ultra Processed Food ที่ดูดซึมเร็วขนาดนี้นะเป็นล้านล้านปีที่เราวิวัฒนาการมาเนี่ยเราถูกสร้างมาให้หยิบอาหารเข้าปากแล้วเคี้ยวโดยใช้ฟันเคี้ยวเสร็จกลืนอาหารก็เข้าไปที่หลอดอาหารแล้วเข้าไปที่กระเพาะมันก็ถูกย่อยย่อยย่อยแล้วก็พอย่อยเสร็จลงไปที่ลำไส้เล็กก็จะถูกดูดซึมดูดซึมจนเสร็จลงไปที่ลำไส้ใหญ่เป็นกากก็ดูดน้ำกลับแล้วก็กากก็ทิ้งออกมาเป็นอุจจาระแต่พอเกิด Ultra Processed Food พฤติกรรมการกินของเรามันเปลี่ยนไปเลยเพราะว่า Ultra Processed Food เนี่ยมันดูดซึมได้เร็วมากสมมุติเรากินแอปเปิลผลหนึ่งใช่ไหมเรากัดเข้าไปเราเคี้ยวเนี่ยน้ำตาล absorb แล้วก็มันจะมีไฟเบอร์ที่บล็อกการ shooting ของน้ำตาลในเลือดแต่ถ้าเรากินน้ำตาลไปเลยน้ำตาลทรายอ่ะมันไม่มีไฟเบอร์ไม่มีอะไรให้บล็อกการ absorb พอกินน้ำตาลในเลือดก็จะขึ้นเลยมันเหมือนจะดีที่เราเนี่ยได้น้ำตาลเลยเราได้มีความสุขเลยแต่อันนั้นคือผลเสียเมื่อร่างกายเราชินกับการดูดซึมที่เร็วขนาดนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการบริโภคอาหารเกินความจำเป็นสังเกตไหมว่าเรากินของอร่อยกินน้ำหวานกินอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่อิ่มสักทีอยากกินเรื่อยๆอยากกินเรื่อยๆเพราะ ยู พี เอฟ พวกนี้มันไม่ได้ทำให้เราอิ่มมันทำให้เราติดเว้ยใครน้ำตาลตกบ่อยเครียดเสียใจบำบัดด้วยการกินขนมกินของหวานนั่นแหละคือคุณกำลังกิน fiat food อยู่และคุณกำลังถูกมันควบคุมโดยไม่รู้ตัววิวัฒนาการเทคโนโลยีการผลิตอาหารโดยใช้ Ultra Processed Food ของบริษัทผลิตอาหารขนาดใหญ่เขาก็ไม่ได้กะโหลกกะลานะเขามีการวิจัยเรื่องรสชาติที่มนุษย์อย่างเราชอบจนได้อัตราส่วนของรสหวานรสเค็มรสมันที่มนุษย์กินแล้วรู้สึกฟินมีความสุขที่สุดโดปามีนหลั่งที่สุดและพอเขาได้อัตราส่วนของสามรสนี้ใช่ไหมเขาก็เอามาผลิตเป็นอาหารเป็นขนมให้เรากินกันจนติดทุกวันนี้แหละเมื่อสมองเสพความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนที่บอกว่าเราก็จะกินไม่หยุดกินเกินความจำเป็นซึ่งมันส่งผลเสียต่อพฤติกรรมและก็สุขภาพในระยะยาวการติดของหวานติดขนมติดของทอดติดฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมองดีๆมันน่ากลัวไม่ต่างจากการติดยาเสพติดเลยนะเว้ยแถมอาหารพวกนี้แม่งเราซื้อกินได้ตลอดด้วยไม่มีใครมาห้ามเหมือนบุหรี่เหมือนยาเสพติดด้วยแล้วในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคที่ Ultra Processed Food เนี่ยถูกกว่า Whole Food จริงๆแล้วในร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ไปดูดิ ยู พี เอฟ ทั้งนั้นเลยแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าตามสั่งข้างทางแล้วสิ่งนี้แหละมันมาเตือนว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในโลกของเงิน fiat ถ้าเรายังคงใช้ชีวิตในระบบเงิน fiat กินอาหาร fiat fiat แบบไม่รู้ทันแบบนี้สุดท้ายคุณก็จะป่วยแล้วก็จบด้วยการกินยาตลอดชีวิตซึ่ง section ของยารักษาโรคเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ fiat money เหมือนกันทุกคนดังนั้น จงรักษาสุขภาพได้ดีครับ รู้เท่าทันแล้วก็อย่าตกเป็นทาสของ Ultra Processed Food ที่ต้องพูดเรื่องนี้เยอะที่โฟกัสเพราะว่าอาหารเนี่ยเราต้องกินทุกวันถูกปะดังนั้นถ้าเรากินสิ่งแย่ๆแย่ๆเข้าไปทุกวันเนี่ยปลายทางไม่ต้องสืบครับเป็นโรคแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันโรคไตหรือแม้แต่โรคมะเร็งหรืออะไรก็ตาม ดังนั้นปรับพฤติกรรมกันตั้งแต่วันนี้มามาดูสิ่งที่ผมทำจริงกันนะครับถ้าพูดสั้นๆง่ายๆเลยก็คือเลือกกินอาหารมากขึ้นแล้วก็เลี่ยง Ultra Processed Food ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอย้อนเล่าประวัติตัวเองนิดนึงนะครับเมื่อประมาณ สอง ปีก่อนเนี่ยผมมีสภาวะลำไส้แปรปรวนหรือ ไอ บี เอส ก็คือเราจะปวดท้องแบบไม่ทราบสาเหตุอะปวดตึงตึงตึงบอกไม่ได้โรคกระเพาะก็ไม่ใช่แผลในกระเพาะก็ไม่มีแต่ว่าปวดบ้างดีบ้างเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอย่างเงี้ยผมก็ไปหาหมอแล้วก็กินยาแล้วก็ปรับเรื่องความเครียด แต่พอกินยาไปสักพักมันก็ดีบ้างหายบ้างมันไม่ได้หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะซึ่ง ไอ บี เอส เนี่ยหมอบอกว่าไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะบางคนก็เกิดจากความเครียดบางคนก็เกิดจากอาหาร และเมื่อผมได้เริ่มเข้ามาศึกษาบิตคอยน์เงิน fiat และ fiat food ผมก็ค่อยๆปรับอาหารด้วยตัวเอง และเริ่มเข้าใจความจริงที่ไม่มีใครบอกเราตรงๆเกี่ยวกับความเฮียของ ยู พี เอฟ ที่เรากินทุกวันมีขายทุกที่อยู่แบบนี้ ไอ บี เอส ที่ผมเป็นเนี่ยปรับที่อาหารแม่งหายยาเนี่ยช่วยได้แค่เบื้องต้นแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันต้องปรับที่อาหารเพราะถ้าเรากินอาหารแย่อยู่อะ ไอ บี เอส มันจะไม่หายเว้ยและด้วยความที่โลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วย Ultra Processed Food มันครองโลกไปแล้วใช่ปะถ้าหากจะบล็อกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่กินเลยเนี่ยมันยากมากก็คือจะต้องปลูกพืชเองเลี้ยงสัตว์เองดังนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องเลี่ยงมาให้มากที่สุด ผมจะเลือกกินอาหารที่ไม่แปรรูปหรือแปรรูปน้อยแทน เข้าไปในร้านสะดวกซื้อเข้าไปดูดิอาหารทุกอย่างเบเกอรี่อย่างเงี้ยลองพลิกฉลากส่วนใหญ่เนี่ยมันมี ยู พี เอฟ ทั้งนั้นเลยมันมี ไอ เอ็น เอส สี่ร้อย สารให้ความหวานสารแต่งกลิ่นแต่งรสสารกันเสียอะไรมากมายเนี่ยทำให้ในระยะหลังเนี่ยผมเข้าร้านสะดวกซื้อน้อยมากผมก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเลยครับข้อแรกครับเปลี่ยนจากร้านสะดวกซื้อเนี่ยมาเป็นซื้อของสดในซูเปอร์มาร์เก็ตแทนซื้อผักสดซื้อผลไม้ซื้อเครื่องเคียงต่างๆเช่นกิมจิเช่นโยเกิร์ตหัวเชื้ออะไรเงี้ยกินผักให้มากขึ้นทุกมื้อสมัยก่อนเนี่ยผมสั่ง เดลิเวอรี่ สั่งตามสั่งใช่ปะมันคุมอาหารได้ยากเพราะว่าอาหารเดลิเวอรี่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเยอะแต่ข้าวแล้วก็เนื้อนี่นิดเดียวไก่หมูอะไรเงี้ยเขาใส่มานิดเดียวแล้วก็ผักไม่มีน้ำมันเยิ้มๆดังนั้นถ้าเราต้องการปรับปรุงอาหารที่เรากินให้มันดีขึ้นเนี่ยเราต้องพยายามทำเองหรือว่าแบบสรรหาวัตถุดิบที่เราพอทำได้เองซื้อผักมาเองซื้อผลไม้มาเองเครื่องเคียงเรากินได้เต็มที่เลยแล้วก็ขับถ่ายดีด้วยต่อมาข้อที่สองครับข้าวสารผมซื้อกินเองนะหุงเองเลือกยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าแนะนำพวกข้าวกขสี่สามอะไรที่กินแล้วน้ำตาลไม่พุ่งหรือว่ายี่ห้อที่เป็นข้าวปลูกแบบออร์แกนิกส่วนกับข้าวเนี่ยเหมือนที่บอกว่าผมไม่ได้ว่างทำขนาดนั้นจะซื้อ Delivery ไม่ค่อย work ใช่ป่ะดังนั้นผมก็เปลี่ยนเป็นซื้ออาหารคลีนเป็นแพ็คๆเนี่ยมาใส่ในตู้เย็นเอาไว้ถามว่าอาหารคลีนพวกนี้เนี่ยมันการันตีได้ไหมว่ามันไม่ใส่ ยู พี เอฟ ก็การันตีไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตามสั่งอาหารคลีนเนี่ยมันไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่เกลืออยู่แล้วและอีกอย่างที่หลายๆคนมองข้ามเกี่ยวกับ Ultra Processed Food ก็คืออาหารหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆที่ขายในท้องตลาดเนี่ยอย่าลืมครับพลิกฉลากอ่านให้ดีมันจะมีบางแบรนด์ที่ใส่ Ultra Processed Food แล้วก็บางแบรนด์ที่ไม่ใส่นะพยายามหาแบรนด์ที่เป็นออร์แกนิกหรือว่าปรุงตามธรรมชาติในห้างมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่อะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะเป็น Ultra Processed Food ใส่หมดต่อมาขนมปังอันนี้ใครหลายคนน่าจะกินกันทุกวันแทนที่จะซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยผมเลือกซื้อ sourdough ซึ่งเป็นขนมปังที่หมักด้วยยีสต์ธรรมชาติแล้วก็ซื้อจากร้านเบเกอรี่ใกล้บ้าน อย่างน้อยเขาน่าจะไม่ใส่สารกันเสียนะ sourdough เนี่ยต้องแช่ในตู้เย็นไว้นะเพราะว่าขนมปังไม่ใส่สารกันเสียมันจะเสียเร็วข้อต่อมาครับดื่มน้ำวันละสองลิตรโดยผมเนี่ยจะไปซื้อขวดน้ำสองลิตรมาเลยกินวันละขวดให้หมดจิบเรื่อยๆอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกะให้มันซีเรียสด้วยเราก็แค่เห็นว่าเออถ้าวันนี้เนี่ยเราจิบน้ำน้อยเนี่ยเราก็ต้องแบบเพิ่มไปหน่อยให้ครบสองลิตรต่อวันต่อมาครับพวกโปรไบโอติกกินกิมจิโยเกิร์ตเป็นประจำเพื่อเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ว่ากันว่าลำไส้ดีสมองดีสุขภาพดีแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยผมก็จะทำเองนะเพราะว่าโยเกิร์ตในท้องตลาดเนี่ยน้ำตาลเยอะและด้วยความที่ผมเนี่ยกินผักอยู่แล้วใช่ไหมผักเนี่ยเป็นพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารของโปรไบโอติกก็คือพวกแบคทีเรียพวกนี้เออมันก็น่าจะดีแล้วในหนึ่งมื้ออาหารสัดส่วนที่เยอะที่สุดก็คือโปรตีนกับไฟเบอร์แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยคาร์โบไฮเดรตอย่างที่บอกอะเมื่อก่อนผมสั่ง Delivery สะดวกกว่าแต่คุมคุณภาพอาหารไม่ได้เว้ยส่วนใหญ่ได้มาแต่ข้าวเนื้อสัตว์โปรตีนนิดเดียวผักไม่มีแถมผัดน้ำมันเยิ้มผมก็เลยเปลี่ยนใหม่มาเป็นเลือกอาหารที่จะกินเองเหนื่อยในการเตรียมในการหายุ่งยากมากขึ้นแต่เพื่อสุขภาพของเราผมทำได้ข้อต่อมาครับอาหารที่เลี่ยงไม่กินเลยกินน้อยที่สุดนะครับก็มีพวกเบเกอรี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำหวานน้ำอัดลมขนมถุงชิปส์ไส้กรอกแฮมกุนเชียงแหนมพวกนี้เนี่ยถ้าหากเราไม่เข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้หยิบกินหรอกผมไม่เข้าใช่ปะก็กินพวกนี้น้อยมากแทบไม่กินเลยต่อมานะกลุ่มของย่างหมูกระทะไม่ไหม้เกรียมเกรียมดำดำหยุดไม่กินอีกเลยครับเปลี่ยนเป็นของนึ่งของต้มแทนส่วนของทอดเนี่ยยังมีกินอยู่บ้างนะแล้วก็บางทีไป hang out หรือว่าไปหาเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยผมก็กินนะไม่ใช่แบบเพื่อนมากินกันทั้งโต๊ะเราแบบมานั่งไม่ ultra processed food ฉันยังไม่กินอันนั้นก็เวอร์ไปผมก็กินบ้างข้อต่อไปอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอาหารผมจะไม่กินอาหารค้างคืนอาหารที่เรากินเนี่ยพยายามกินให้หมดภายในหนึ่งมื้อหรือหนึ่งวันอาหารกินเหลือที่เอามาแช่ในตู้เย็นแล้วพอเราจะกินอีกทีเนี่ยเราก็มาอุ่นซ้ำอ่ะเราคิดว่าเออเนี่ยมันฆ่าเชื้อแล้วใช่ไหมจริงๆอ่ะมันส่งผลเสียมากมายเลยเพราะว่าในอาหารที่เรากินไปแล้วมื้อเนี่ยมันเกิดแบคทีเรียเยอะมากใครเคยดูหนังเรื่องหลานม่าบ้างผมชอบเกร็ดหนึ่งมากอาม่าเนี่ยแกเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ปะซึ่งพฤติกรรมของอาม่าก็คือแกเนี่ยชอบเก็บอาหารที่เหลือไว้ในตู้เย็นแล้วมากินซ้ำๆดังนั้นใครยังทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่เสียดายอาหารที่กินไม่หมดทิ้งนะมันเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้นะฮะข้อต่อมาจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยช่วงแรกมันลำบากแหละมันยุ่งยากกว่าตอนที่เราสั่งเดลิเวอรี่กินมาแล้วก็ทิ้งจบแต่อยากให้คิดว่าของที่เรากินทุกวันเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีจริงๆแล้วหลังจากที่คุณเลิกกิน ยู พี เอฟ ไปเยอะๆเนี่ยคุณจะไม่หิวไม่โหยของหวานระหว่างวันแล้วก็น้ำตาลยังไม่สวิงน้ำตาลไม่ตกด้วยตอนนี้ตัวผมนะอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าถ้าเรากินแล้วมันจะส่งผลเสียในระยะยาวเนี่ยเราก็จะไม่เลือกกินสิ่งนั้นและตัวผมเองเนี่ยไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะครับจากที่ทำมาประมาณหนึ่งปีนะครับผมรู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้นขับถ่ายดีขึ้นสุขภาพท้องสุขภาพลำไส้ดีอาการ ไอ บี เอส ลำไส้แปรปรวนปวดท้องไม่หายเนี่ยผมไม่มีอีกเลยแล้วก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันดูเยอะใช่ป่ะแต่ว่าผมแนะนำว่าอาหารเราคุมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามใจปากหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ถ้ากินทั้งร้อยเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปในบางคนเนาะ เก้าสิบ สิบเนี่ยยังพอทำได้ต่อมา สองจุดสาม ออกกำลังกายผมก็จะตั้งเป้า cardio ให้มากกว่า หนึ่งร้อย อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ บางครั้งก็ไปวิ่งหรือว่าถ้าวันไหนฝนตกฝุ่นเยอะเนี่ยก็เป็น cardio ด้วย stepper ที่บ้าน ซื้อเครื่องออกกำลังกายเล็กๆมาเออช่วยได้แล้วก็วินัยในการออกกำลังกายเนี่ยอย่าให้ขาดเพราะถ้าเราขี้เกียจไม่ทำไปสักพักอ่ะมันจะขี้เกียจยาวเว้ยแล้วผมจะตั้งกฎเหมือนเคยบอกไปในคลิปก่อนๆว่าวินัยอันนี้เนี่ยมันต้องทำอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนไม่ว่าจะดึกขนาดไหนเนี่ยผมต้องออกกำลังกายก่อนหรือหาเวลาที่เราทำได้ทุกวันอ่ะข้อต่อมานะให้มองว่าการออกกำลังกายเนี่ยคือการ stack สุขภาพที่ดีทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆให้ได้ตัวผมเองเนี่ยจะชอบอารมณ์หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเราจะรู้สึกสดชื่นเพราะร่างกายเนี่ยมันหลั่งโดปามีนราคาแพง แฮชแท็กโดปามีนราคาแพงดีกว่าพวกโดปามีนราคาถูกเช่นมันจะหลั่งตอนที่เราเนี่ยกินของหวานเราเนี่ยซื้อของที่เราอยากได้ที่ไม่จำเป็นราคาแพงหรืออะไรแบบนี้เป็นความสุขสั้นๆน่ะโดปามีนราคาแพงเนี่ยดีกว่าโดปามีนราคาถูกแบบนั้นมากแล้วข้อต่อมานะสังเกตคุณภาพการนอนของตัวเองถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยผมรู้สึกว่าเราจะหลับได้ยาวขึ้นไม่ตื่นกลางดึกข้อต่อไปครับนอนให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงถ้าเรานอนแล้วตื่นมาสดชื่นเนี่ยเราก็จะอารมณ์ดีงานวันนั้นก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็น productive day อ่ะข้อต่อมาครับสังเกตร่างกายตัวเองถ้าหากบาดเจ็บจากการออกกำลังกายอันนี้พักผ่อนเนาะอย่าฝืนเพราะว่าถ้าฝืนเนี่ยมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยบาดเจ็บระยะยาวกว่าเดิมต่อมา สองจุดสี่ ครับสุขภาพจิตอันนี้ก็พูดกันสั้นๆนะข้อแรกก็มีสติคิดก่อนพูดไม่คิดเล็กคิดน้อยข้อต่อมาครับเอาพลังงานลบออกจากตัวลดการเสพข่าวดราม่าต่างๆไอ้เรื่องเครียดเรื่องชาวบ้านอ่ะเราไม่ต้องไปดูเยอะไม่ต้องไปฟังเยอะเว้ยมันสร้างพลังงานลบแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยข้อต่อมาพูดดีคิดดีกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างและข้อต่อมาครับสร้างและส่งต่อพลังงานบวกบางคนอาจจะยังไม่เคยทำแต่อยากให้ลองทำดูการส่งพลังงานดีๆพลังงานบวกการยิ้มการพูดจาดีๆไปให้คนอื่นที่เขาฟังอ่ะเชื่อปะถ้าพลังงานดีมันส่งไปได้คนคนนั้นอ่ะก็จะส่งพลังงานบวกพลังงานดีกลับมาที่เราเหมือนกันเห็นไหมมันเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นแล้วก็ถ้าหากเราเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตเนี่ยเราก็สามารถใช้เงิน fiat ที่มีหรือใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ยไปหาหมอได้ตามปกติไม่ใช่ว่าเกลียดระบบเงิน fiat ฉันจะไม่ไปหาหมอฉันเกลียดยาไม่กินไม่ใช่อันนี้ก็ต้องรักษาไปตามโรคไปตามอะไรที่เป็นนะกล่าวสรุป content ในวันนี้นะครับข้อแรกในเมื่อเรายังอยู่ในโลกของเงิน fiat ใช้ชีวิตในระบบเงินที่ถูกควบคุมเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกนี้ให้ได้แล้วยิ่งถ้าเราโชคดีรู้จักบิตคอยน์อยู่แล้วเราก็แค่เอาประโยชน์จากทั้งโลกเงิน fiat และบิตคอยน์มาประยุกต์ใช้กับตัวเองการที่จะเป็นผู้ชนะในโลกของเงิน fiat เนี่ยก็มีสองข้อนะคุณสมบัติก็คือข้อแรกไม่จนข้อสองไม่ป่วยต่อมาข้อที่สองเราจะมาโฟกัสที่ความไม่จนด้านการเงินกันดีกว่าเราใช้เงิน fiat เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตเช่นใช้จ่ายประจำวันเงินสำรองฉุกเฉินใช้ product ทางการเงินที่สร้างสภาพคล่องให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างสบายมากขึ้นในส่วนของบิตคอยน์เนี่ยเราก็ใช้ในการสะสมความมั่งคั่งระยะยาวเพื่อการเกษียณเพราะบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่าเหมือนเงิน fiat เห็นยังว่าเราใช้ benefit ของทั้งสองด้านเลยแค่นี้เราก็จะไม่จนแล้วต่อมาข้อที่สามไม่ป่วยด้านสุขภาพเลือกกินอาหารดีๆเลี่ยงอาหารแปรรูปขั้นสูงหรือ ultra processed food ให้ได้มากที่สุดกินดีเก้าสิบตามใจปาก สิบ บเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารดีๆ กินโปรตีน กินไฟเบอร์เพิ่ม ควบคุมคาร์โบไฮเดรต กินโปรไบโอติก กิมจิ โยเกิร์ต ลำไส้ดี สมองดี สุขภาพดี ดื่มน้ำวันละสองลิตร ต่อมามีวินัยในการออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพจิต สร้างพลังงานบวกให้ตัวเองและคนรอบตัว และสุดท้ายข้อที่สี่ การที่จะเป็นผู้ชนะในเกมของเงิน fiat เราต้องรู้ทันว่าคนคุมเกมเขาต้องการอะไร เราแค่อย่าหลงไปกับสิ่งเร้านั้นๆ รู้ทันเงินในกระเป๋า รู้ทันสุขภาพ อะไรก็ตามที่ได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นโลกเงิน fiat หรือบิตคอยน์เราเก็บเกี่ยวให้หมด คนชนะไม่ใช่คนที่ขยันที่สุด ไม่ใช่คนที่หาเงินได้มากที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจกติกา ปรับตัวและรู้ทันเกมของระบบเงิน fiat ใครรู้แล้วก็ไปปรับตัวซะ ในเมื่อเขาไม่อยากให้เราออกจากโลกเงิน fiat เราก็ไม่ต้องออก แต่เราจะอยู่แบบผู้ชนะก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในโลกของเงิน fiat และคนที่ถือบิตคอยน์มี mindset ในการปรับตัวให้เข้ากับยุคปัจจุบันได้ดี ซึ่งเป็นยุคที่ทุกคนค่อนข้างเหนื่อย ผมคิดว่าไอเดียในคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนได้ เวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ